สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาดูกรณีอุบัติเหตุที่เขตซานเสียนครนิวไทเปนะคะ โดยเมื่อวานนี้มีชายวัย เจ็ดสิบแปด ปี ขับรถพุ่งเข้าชนผู้ใช้รถใช้ถนน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สาม ราย บาดเจ็บ สิบสอง ราย ซึ่งขณะนี้ชายคนดังกล่าวยังอยู่ในห้อง ICU โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาอัยการได้เข้าตรวจสอบ ขณะที่ทางโรงเรียนก็ได้ดำเนินการดูแลเยียวยาจิตใจให้กับนักเรียนและผู้ปกครองแล้ว
ที่บริเวณสี่แยกถนนกัวเฉิงซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุมีประชาชนนำช่อดอกไม้ขนมและก๊าซจำนวนมากมาวางไว้เพื่อไว้อาลัยเนื่องจากเหตุสลดในครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ สิบสอง รายเสียชีวิต สาม รายซึ่งในจำนวนนี้ สอง รายเป็นนักเรียนมัธยมต้นอายุเพียง สิบ กว่าปีเท่านั้น ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาบนถนนปรากฏสัญญาณไฟแดงแต่จู่ๆก็มีรถยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงก่อนจะชนรถจักรยานยนต์เข้าอย่างจังจนชิ้นส่วนรถกระจัดกระจายจากนั้นรถยนต์คันดังกล่าวยังพุ่งชนประชาชนที่กำลังข้ามถนนหลายรายรถพยาบาลหลายคันเร่งนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนบรรยากาศในที่เกิดเหตุเต็มไปด้วยความโกลาหล จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าผู้ขับขี่รถยนต์เป็นชายวัย เจ็ดสิบแปด ปีแซ่หยีไม่มีการดื่มสุราหลังจากขับรถมาถึงบริเวณใกล้โรงเรียนประถมไปต้าในเขตซานเซียนครนิวไทเปจู่ๆก็ขับฝ่าไฟแดงด้วยความเร็วสูงพุ่งชนกลุ่มนักเรียนที่กำลังข้ามถนนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมทั้งสิ้น สิบห้า ราย
他是直接没有任何减速，一路冲，冲到往前走也是国城街嘛，就是一路冲到复兴路的安全岛停。那学生的部分轻重伤都有。
ด้านประธานาธิบดีไล่ชิงเตอได้เดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลโดยได้จับมือและปลอบประโลมจิตใจครอบครัวผู้บาดเจ็บแม้ขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุของอุบัติเหตุที่ชัดเจนแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลเรื่องการต่ออายุใบขับขี่สำหรับผู้สูงวัยและผลกระทบทางจิตใจที่เกิดขึ้นกับเด็กๆอย่างไรก็ตามทางโรงเรียนได้จัดเตรียมมาตรการให้คำปรึกษาและเยียวยาจิตใจนักเรียนกับครอบครัวแล้ว
คุณผู้ชมคะจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ร้ายแรงที่เกิดขึ้น ก็ส่งผลให้การต่อใบอนุญาตขับขี่ของนายหวีวัย เจ็ดสิบแปด ปี กลายเป็นประเด็นถกเถียงนะคะ ทั้งนี้กรมขนส่งทางบกชี้ว่าการต่อใบขับขี่ของนายหวีเป็นไปตามกฎหมาย ขณะที่กลุ่ม เอ็น จี โอ ก็ได้ออกมาเรียกร้องให้ฟื้นฟูระบบคะแนนจัดตั้งกลไกการฝึกอบรมเพื่อขจัดผู้ขับขี่ที่มีความเสี่ยงสูงออกจากท้องถนน
อุบัติเหตุร้ายแรงใกล้โรงเรียนประถมเปต้าเขตซานเสียนครนิวไทเปคนขับแซ่อีวัย เจ็ดสิบแปด ปีถูกตั้งข้อสงสัยว่ามีพฤติกรรมหลบหนีและฝ่าไฟแดงจุดประเด็นถกเถียงเรื่องการต่อใบขับขี่สำหรับผู้สูงวัยอีกครั้งแม้เขาจะเพิ่งต่อใบขับขี่ไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและไม่มีประวัติกระทำผิดหรือคดีค้างทุกอย่างเป็นไปตามข้อกำหนดแต่อุบัติเหตุที่พรากชีวิตของผู้บริสุทธิ์ในครั้งนี้อาจทำให้ต้องทบทวนว่าใบอนุญาตที่ผ่านเกณฑ์อาจละเลยความเสี่ยงที่แท้จริงหรือไม่
年龄不是主要的呃问题，真正的关键是他们的功能。那例如他们的认知能力、注意力、反应速度、操作协调等等。
ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปีนี้มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนทั่วไต้หวันรวม สี่ร้อยหกสิบเก้า ราย โดยในจำนวนนี้เป็นผู้สูงอายุถึง สองร้อยสิบเอ็ด ราย หรือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้กระทรวงคมนาคมจะกำหนดให้ผู้มีอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป ต้องต่ออายุใบขับขี่ทุก สาม ปี แต่ข้อบังคับดังกล่าวไม่มีผลย้อนหลังทำให้ผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศ สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ไม่อยู่ภายใต้ข้อบังคับ ส่งผลให้ผู้สูงอายุนับแสนรายกลายเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้ต่อใบขับขี่และไม่ปรากฏอยู่ในระบบอย่างเป็นทางการ ข้อมูลต่างๆชี้ให้เห็นว่าอายุไม่ควรเป็นเกณฑ์เพียงอย่างเดียวแต่ต้องพิจารณาสภาวะร่างกายเป็นรายบุคคลด้วยจึงจะสามารถลดความเสี่ยงที่ผู้สูงอายุต้องเผชิญขณะขับขี่นอกจากนี้สมาคม Vision Zero ไต้หวันยังเรียกร้องให้กลับมาใช้ระบบการให้คะแนนการกระทำผิดและการแจ้งความผิดแบบเดิมเพื่อควบคุมผู้ขับขี่ที่มีความเสี่ยงสูง
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไต้หวันกลับมาระอุอีกครั้งนะคะ ซึ่งจากสถิติของกรมควบคุมโรคพบว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาเกือบ หนึ่งหมื่น คนครั้ง และมีผู้ป่วยอาการรุนแรงเพิ่มใหม่ สามสิบสี่ ราย เสียชีวิต หก ราย แพทย์เผยว่าการกลายพันธุ์ของไวรัสทั่วโลกทำให้การแพร่ระบาดมีความซับซ้อนและคาดเดาได้ยาก จากสถิติของกรมควบคุมโรคไต้หวันพบว่าระหว่างวันที่ หกถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา มีจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาในแผนกปกติและแผนกฉุกเฉินมากถึง เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน มีผู้ป่วยอาการแทรกซ้อนรุนแรงเพิ่มใหม่ สามสิบสี่ ราย เสียชีวิตเพิ่ม หก ราย แพทย์บางท่านเผยว่าตอนนี้ไวรัสกลายพันธุ์หลักมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น โดยทั่วโลกมีไวรัสที่แข็งแกร่งถึง สาม สายพันธุ์ จึงทำให้การแพร่ระบาดของโรคมีความซับซ้อนมากขึ้นนอกจากนี้ที่ฮ่องกงกับสิงคโปร์ก็พบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นในช่วงนี้เช่นกันกรมควบคุมโรคจึงขอให้ประชาชนที่จะเดินทางไปยังพื้นที่ดังกล่าวควรเข้ารับการฉีดวัคซีนก่อน ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อดำรงตำแหน่งครบหนึ่งปีแล้วในวันนี้ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อได้กล่าวสุนทรพจน์ ระบุว่ากองทัพจีนยังคงรุกรานไต้หวันต่อเนื่อง ทั้งส่งพ่อลูกลักลอบเข้ามาบริเวณชายฝั่งทะเลเทาหยวน และยังมีชายชาวจีนถ่ายคลิปวิดีโอระบุว่าใช้เรือยางลอยลำเข้ามาขึ้นฝั่งที่เทาหยวนพร้อมปักธงชาติจีนด้วย
ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อกล่าวสุนทรพจน์เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีของการดำรงตำแหน่ง โดยย้ำว่าต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของไต้หวันให้สามารถรองรับทั้งการส่งออกและการบริโภคภายในประเทศอย่างสมดุล ทั้งยังประกาศว่าจะจัดตั้งกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติเพื่อใช้ลงทุนในต่างประเทศอีกด้วย เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมบริเวณน่านน้ำตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะชีเหมยหมู่เกาะเพิงหูพบเรือประมงจีนกว่า สามสิบ ลำเข้ามาทำการลากอวนบริเวณเส้นกึ่งกลางช่องแคบไต้หวัน ซึ่งรุกล้ำสิทธิของชาวประมงไต้หวัน โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่จีนห้ามเรือประมงออกจากท่า จึงสร้างความกังวลว่าอาจมีเจตนาแอบแฝง โดยทางการไต้หวันได้ส่งเรือเข้าตรวจสอบแล้ว นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ชื่อว่าซานตงไคเกอร์เผยแพร่คลิปวิดีโอโดยอ้างว่าเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เดินทางจากมณฑลฝูเจี้ยนด้วยเรือยาง ใช้เวลาราว เก้า ชั่วโมงข้ามผ่านช่องแคบไต้หวันมาถึงชายฝั่งนครเทาหยวนก่อนจะทำการปักธงชาติจีนเพื่อยั่วยุท้าทาย สำนักงานป้องกันชายฝั่งไต้หวันยืนยันว่าสถานที่ในคลิปคือชายหาดในเขตต้าหยวนของนครเทาหยวนวิดีโอดังกล่าวไม่ได้ถูกปลอมแปลง อย่างไรก็ตามการเดินทางในระยะทาง เก้าสิบห้า ไมล์ทะเลนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก นอกจากนี้การเผชิญแดดเป็นเวลานานถึง เก้า ชั่วโมงแต่กลับไม่พบร่องรอยผิวไหม้ที่ชัดเจน หรืออาการขาดน้ำอย่างรุนแรง ถือเป็นเรื่องที่น่าสงสัยอย่างยิ่ง
或是由在地协力人员摆拍拍摄这部分，海巡署正调阅路口监视器，深入追查中。
ขณะเดียวกันยังพบพ่อลูกชาวจีนลักลอบเข้ามาในไต้หวันโดยใช้เรือยาง โดยทั้งสองเดินทางมาถึงชายหาดกวนอินในช่วงดึกของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม และได้นอนพักอยู่บริเวณชายหาดตลอดทั้งคืน ก่อนจะเข้ามอบตัวในวันถัดไป ภายในระยะเวลาเพียง สาม ชั่วโมงของวันเดียวกันพบเหตุการณ์ลักลอบเข้าประเทศหลายกรณี หน่วยยามฝั่งไต้หวันย้ำว่าจะติดตั้งอุปกรณ์ตรวจการอัตโนมัติเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการเฝ้าระวัง
ช่วงที่ผ่านมาบริเวณจุดชมวิวใกล้ชายหาดต้าอันนครไทจง มีประชาชนจำนวนไม่น้อยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบเศษตะปูนะคะ จึงมีการตั้งข้อสงสัยว่าผู้รับเหมาก่อสร้างที่ดำเนินการปรับปรุงทางเดินดังกล่าวทิ้งไว้หรือไม่ ซึ่งทางเทศบาลนครไทจงก็ได้เข้าไปดำเนินการตรวจสอบทั่วชายหาดแล้ว บริเวณจุดชมวิวใกล้สระน้ำริมชายหาดต้าอันนครไทจงจะพบเห็นว่ามีเศษอิฐและตะปูกาดเกลื่อนในจุดน้ำขึ้นน้ำลง สมาชิกสภาเทศบาลเผยว่านครไทจงใช้งบประมาณถึง สามสิบ ล้านเหรียญไต้หวันเพื่อปรับปรุงเส้นทางเดินเพื่อการท่องเที่ยว แต่ผู้รับเหมาหลังเสร็จสิ้นโครงการแล้วกลับทิ้งเศษวัสดุเหลือใช้อย่างตะปูไว้บริเวณริมชายหาดจงส่งผลให้มีประชาชนได้รับบาดเจ็บโดยเทศบาลนครไทจงออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ได้สั่งการให้ใช้อุปกรณ์เช่นแม่เหล็กเข้าตรวจสอบและเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณชายหาดแล้ว ส่วนผู้รับเหมาที่กระทำผิดก็ได้ส่งเรื่องให้คณะกรรมการวิศวกรรมจัดการ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่รับบาดเจ็บจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ